ายเดี๋ยวพี่ประกับปืนตรงนี้มือซ้ายจับประกับปืนตรงนี้ลูกโอเค เอาหนูเอาพันท้ายปืนชนที่ร่องไหล่ตรงนี้ไว้ โอเคหนูหลับตาข้างซ้ายลูกหนูหลับตาซ้ายแล้วหนูจับนี้จับ เอาพันท้ายปืนชนที่ร่องไหล่นี้โอเค เราเล็งมองผ่านวงกลมศูนย์หลังนะครับมองมองผ่านวงกลมศูนย์หลังให้เห็นเข็มศูนย์หน้าตรงกลางโอเค เข็มศูนย์หน้าแล้วเราเข็มศูนย์หน้าไปวางทับเป้ากระดาษนะลูก
เป้าหนูที่เท่าไหร่
อ่าเรายิงเป้าที่หนึ่งเป้าที่สองเรายิงเป้าที่สี่
ทับจากเสา
ใช่ที่หนึ่งหลับโอเคครับ เอาหน้ามาใกล้ก็ได้ลูกเอาหน้ามาใกล้ก็ได้โอเคเดี๋ยวอาสั่งให้ยิงแล้วก็ยิงนะลูก แตะเบาๆนะครับกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยนะ อ่ามั่นใจแล้วยิงทีเล็กเราเล็งมองผ่านวงกลมนี้มองเข้ามาในวงกลมลูก หนูมองเข้ามาในวงกลมให้เห็นเข็มศูนย์หน้า แล้วหนูเข็มศูนย์หน้าไปวางที่เป้ากระดาษแตะเบาๆนะลูก ยิง ได้ยิง ยิง ยิง
ไปก็ขยับไป
เป้าหรอเป้า โอเคเข้ามาแล้ว